ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Fit with Zara ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมากระชับหุ่นง่ายๆ บนที่นอนท่าง่ายๆ พร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ วางมือนะคะอยู่ใต้ระดับเดียวกับหัวไหล่ มือฝั่งตรงข้ามวางลงใช้ข้อศอกนะคะ วางลงหนึ่งข้างค่ะ จากนั้น balance ตัวให้ดียกขาขึ้นตรงนะคะ แล้วบิดออกไปด้านข้างลำตัวพลิกปลายเท้าขึ้น จากนั้นยกขึ้นค่ะท่านี้จะช่วย firm กระชับในส่วนของต้นขา น้ำหนักจะถ่ายเท แล้วยกขึ้น พลิกเท้าเตะขึ้นค่ะ เวลาเราพลิกเท้าเนี่ยเราจะเตะขึ้นด้านข้างเพื่อลดในส่วนของ ต้นขาด้านข้างนะคะสำหรับท่านี้ค่ะทำท่าให้ถูกต้องค่ะ ถ่ายเทน้ำหนักนะคะน้ำหนักจะอยู่ที่ข้อศอกฝั่งตรงข้ามเลยนะคะแล้วก็หัวเข่า อีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งซ้ายเนี่ยเราจะ ใช้แรงต้านจากต้นขายกขึ้น ค่อยๆทำนะคะหายใจเข้าออกลึกๆค่ะขออีกห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ จากนั้นค่ะเท้าแตะเท้ากับเข่าเป็นแนวเดียวกันแล้วเตะขึ้นฝั่งตรงข้าม ขึ้นมาแตะ ที่พื้นเป็น movement ของ spider ค่ะ เท้าแตะแล้วยกขึ้นด้านข้างท่านี้ลดเซลลูไลท์ ด้านหลังขาค่ะ hamstring ของเรา ขออีกห้าครั้งค่ะห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง นั่งทับส้นเท้าลงมาเลย หายใจเข้าออกลึกๆ จากนั้นค่ะยืดสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อคลายเท้าทั้งสองประกบกัน จากนั้นค่อยๆเดินมือมาด้านหน้าค่ะ ยืดในส่วนของต้นขาของเราจากที่ออกแรงเมื่อสักครู่ สาม สอง และหนึ่ง ยอดเยี่ยมมากค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหุ่นดี firm กระชับไปด้วยกันยามเช้าค่ะแล้วมาติดตามรายการ Morning Fit with Zara ค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ หกโมงยี่สิบห้า ถึง หกโมงสามสิบนาทีแล้วมาสุขภาพดีสวยปังไปด้วยกันค่ะ